สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ห้ากรกฎาคมหกสามค่ะ มาถ่ายอันนี้ถ่ายคลิปอันเกี่ยวหญ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเกี่ยวหญ้าไปขายค่ะมื้ออื่นที่ตลาดดอนทอยค่ะ ทีนี้ก็มาเห็นงัว เพิ่นเอาไปให้คนเลี้ยง ทีนี้เลี้ยงมันบ่มีหญ้ามันก็เลยผอมๆเนี่ยทีนี้เพิ่นจะเอามาขุนใส่หญ้านี่นะคะนี่ ใส่หญ้าที่เกี่ยวนี่นะคะนี่ ตัวเมีย ตัวเมียทั้งสามเลย ลูกตัวนี้ลูกแม่ตัวนี้แหละค่ะทีนี้ลูกสองตัวนี่ เป็นตัวเมียเบิดเลยนี่ เพิ่นว่าเพิ่นขุนซะก่อนเพิ่นจังสิขายเพิ่นว่า จะเอามาขุนใส่หญ้าก่อนว่าซั่น มากินหญ้าหวานอิสราเอล มันก็ตัวใหญ่แล้วเนาะก็ตัว ตัวอ้วนแล้วมามาขุนใส่ใส่หญ้าหวานอิสราเอล ตัวเมีย ถ้าได้ลูกออกมาก็ได้หกตัวเลยได้นี่ ลูก ตัวนี้ก็มีลูกตัวนี้ก็มีลูก ก็ได้หกตัว หกตัวเลย เอาไว้ให้เพิ่นขุนใหญ่ซะก่อน ขุนงามกว่านี้ซะก่อน เพิ่น เพื่อเพิ่นจะอ่านขายนะ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งแค่นี้ก่อน ให้เบิ่งผอมๆไปก่อนนะคะ คงบ่ดื้อเนาะ อย่าดื้อเด้ออย่ามาพี่เด้อ อย่ามาใกล้เด้อ ผู้ใดกินหญ้า มากินหญ้าจนเป็นเลยจะปราบเรียบแล้วนี่ กินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเรียบแน่ๆนี่แถวนี้นะ กินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเรียบเรียบแน่ๆ ผู้ใดสามตัว ตัวเมียทั้งสาม ตัวเมียทั้งสามตัวเลย ตัวนี้หันอัน เลี้ยงลูกดีนะว่าซั่นเลี้ยงลูกเก่งอะนะ ได้ลูกหมาน ลูกอัน ลูกแพร่นะ เลี้ยงลูกแพร่พอนะ เลี้ยงลูกแพร่ เลี้ยงลูกแพร่มันก็จะได้หลายเร็ว งัวจะได้หลายเร็วถ้าควายก็เลี้ยงลูกแพร่ก็จะได้หลายเร็ว ไปใกล้บ่ได้เดี๋ยวมัน สะวืดสวาดใส่เพราะว่ามันบ่ลึงหนานะ ถ้ามันลึงหนาก็สามารถลูบหน้าผากได้ อย่าเบิ่งหลาย อย่ามาเด้อแห้งบ่ได้อันผูกซ้ำฮะ ปล่อยไปเลย เอาเอามามามา หันหลังหายเลยตัวน้อยนะ สามแม่เลยค่ะ เลี้ยงสามแม่แล้วก็ได้การเลย หนึ่งปีก็ได้ได้หกตัวแล้ว เดี๋ยว นี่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  จะไปใกล้ ก็กลัวเธอจะสิทธิ์เอา เกี่ยวหญ้าให้กิน เขาบ่กินเลยหญ้า กินหญ้าอันธรรมชาติไปเลย โอ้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 อย่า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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าว จะไปไสบัดนี้ไปไสบัดนี้ไปไสบัดนี้ คือแห่แท้บัดนี้ แห่จะบอกเจ้าของพระราหูอยู่ได้ว่าสันมันหูอยู่ว่าสัน มันหูอยู่เจ้าของพระรา ผู้ใดไปปล่อยเขาหญ้าล่ะ ปล่อยเขาสวนหญ้าแล้ว เดี๋ยวนำไปเบิ่งลูกมันก่อน ปล่อยเข้าสวนหญ้าเลย ไปใส่แล้ว ปล่อยเข้าสวนหญ้าเลย โอ้ ลุยหญ้าเลยพุ่นเอาลุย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  ลุยหญ้าลุยหญ้า <laughs> ลุยสวนหญ้าเลยพุ่นนะ ลุยสวนหญ้าเลย แต่มันสิอ้วนเนาะ แต่แต่สิอ้วนเลยลุยสวนหญ้าเลยพุ่นดิ ก่อนก่อนก่อนที่ที่จะอ้วนไหมบ่ ก่อนก่อนก่อนกินหญ้าหวานอิสราเอล มื้อนี้ถ่ายไว้ อีกสัก สักเดือนสองเดือนมาดูว่าจะสวยงามขนาดไหน จะตัวใหญ่ขนาดไหน สักสองเดือนมาดูกัน จะตัวใหญ่ขนาดไหนอ้วนขนาดไหนตอนนี้ตอนนี้ผอมอยู่ เพราะว่ามันมีหญ้าให้กินมาสันผู้เอาไปเลี้ยงกันนี่ ยังไม่อันไม่อันไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่ อีกสองเดือนมาเจอกัน วัวสามตัวนี้จะสวยงามขนาดไหนกินหญ้าหวานอิสราเอล ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า